สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แม่ทำเนียนลอตเตอรี่งวดวันที่ 16 ตุลาคม 10 เลขเด็ดงวดวันที่ 16 ตุลาคม 89 13 23 15 28 59 17 81 25 14 นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีชุดตัวเลขชนกัน 3 ชุด 23 28 25 เทียบชนกับลาภผลพูนทวีชนกับชุด 2 ตัว 89 59 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด 2 ตัว 15 15 ของเลขประชานิยมเป็น 51 28 28 ของเลขประชานิยมเป็น 82 81 25 25 ของเลขประชานิยมเป็น 52 14 14 ของเลขประชานิยมเป็น 41 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 2 ตัว 23 28 59
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ